สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Mini Metro เกมต่อรถไฟแบบโคตรจะหัวร้อน <laughs> มาดูกันเลย เราจะมาเล่นเกมกันนะ เราจะมาเล่น3สถานีรถไฟในแต่ละวันเนาะ มาเริ่มกันเลย เริ่มต้นจากลอนดอนที่ผมแอบเล่นไปแล้วนะฮะ โหมดมันจะมีโหมดอยู่ มีปกติไม่สุดแล้วก็สุดขีดนะ เอาเล่นแบบปกติแล้วกัน เล่นกันเลย มา แน่นอนนะ เอา3สถานีนี้ต้องต่อกันนะฮะ และมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สถานีจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็ลากอันนี้มาต่อกันไป แล้วค่อยๆลากต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ และพยายามทำให้สถานีไม่แออัดนะ ถ้าแออัดปุ๊บมากเกินไปแล้วเวลาหมดปุ๊บซวยเลยนะ จบเกม ต่อสถานีต่อ เอาใหม่ เล่นต่อนะ โอเค นี่มันก็จะต่อไปเรื่อยๆ นี่มันก็จะเป็นสถานีแบบลอนดอนเลยนะ คุณจะเลือกว่าคุณจะต่อตรงไหนก็ได้ แต่อย่าพยายามทำให้สถานีแออัดเด็ดขาดนะ แออัดปุ๊บเกมจบต้องรอนะ ในทุกสัปดาห์ อ้าว มีเส้นมาขั้นกลางนะ ระหว่างสถานี มันก็จะหยุดตรงนี้ อ้าว ไม่หยุดเฉย โอเค มันจะเลื่อนไม่ได้ เพราะฉะนั้น ไม่เอาดีกว่านะ ดู เอาที่มีก็พอ ต่อที่ต่อเราไป จะได้ไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้ เราต้องต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยม สัปดาห์ที่2แล้วนะ คุณมีหัวรถไฟ สิ่งแรกที่เราต้องมาคือเราไม่ได้ค่อยต่อสาย เพราะฉะนั้นเอาสายเพิ่มมาเผื่อเราต่อไม่ได้ แต่ว่ายังใส่เดิมนะ สะพานก็เอาเหมือนเดิมเพราะ ตอนนี้คือวันจันทร์ จะเอาตรงนี้หรือต่อ คือมันจะเอาสถานีใหม่เลย เพราะงั้น ต่อนี้ไปก่อนละกัน นี่ก็ขึ้นละ เผื่อ วันอังคารแล้วนะฮะ โอ้โห ต่อสถานีมาแล้ว ตรงไหนเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ย โอเค มันเปลี่ยนแล้ว แล้วเขาก็จะค่อยๆเอาไปส่ง ส่ง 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 มาจะมาต่อเลย โอเค ตรงนี้ ปึ้ม มันจะกลายเป็นตัว G แล้วนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ค่อยดูแลไป แต่โอเวอร์ฮีทนี่ระดับหนึ่ง ตอนนี้ 86 คะแนนแล้วนะฮะ วันนี้วันเสาร์ ตอนนี้คือวันเสาร์นะ กลางคืนแล้ว อาทิตย์ โอ้โห สายใหม่ก็มา <laughs> สายไหนที่มีสายมากที่สุด แนะนำว่ามันมีโอกาส overheat มากเลยนะ เพราะงั้น สิ่งแรกที่คุณทำคือ หัวรถใหม่ ตู้รถเอาเยอะขึ้น ซึ่งตู้รถผมจะเอามาใส่ตรงอีสีน้ำเงิน เพราะสีน้ำเงินมันเยอะสุดนะ อ้าว สถานีใหม่ ผมจะต่อไปตรงนี้ เรียบร้อย แน่นอนว่ามันมีโอกาส overheat บ่อยมาก เพราะงั้นระวังด้วยล่ะ หนึ่งรถตู้จะสามารถเก็บได้หกคนนะฮะ นี่มันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ว่าอันเนี้ยคือหนึ่งคน อ้าว สายใหม่ และซึ่งตัวคนจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั้นนั่นคือบอกว่าในสถานีน่ะ เราอยากไปที่ไหนในสายนี้อ่ะนะ ว่าอยากไปสายไหน และถ้ามันยิ่งเยอะ มันก็จะมีโอกาส overheat บ่อยมาก หัวรถ โอเค หัวรถได้มาเลย <gasps> อ่ะ ตอนนี้สีฟ้ามันก็จะเยอะตามใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะ เราพักสีน้ำเงินไปพักสีฟ้าก่อน ตอนนี้คือวันศุกร์นะ อ้าว แล้วเราจะไปตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ดีกว่า สายมันก็ยาวยาว เฮ้ย มันจะได้ปะวะ <laughs> สี่สายแล้วเนี่ย โอ้ย เราจะเอาตรงไหนดี เราเอาสีแดงมาดีกว่า ทีนี้อุโมงค์รถน้อยแล้ว อุโมงค์ก่อน สินทรัพย์ใดต้องการ เอาตู้รถมา ตู้รถ ไป วางไว้ที่สายสีฟ้า เพราะสายสีฟ้ามีโอกาส overheat อยู่นะ เพราะสายมันยาว แต่สายที่น่าจะเป็นและน่าจะ overheat มากที่สุดคือสายสีน้ำเงินนะฮะ เพราะดูดิ เยอะมาก แต่เราเอาคาร์ดไป3คาร์ดเลย ส่วนตัวนี้เรามีหัวรถ อ้าว ชิปหายแล้ว โอ้ย ตอนนี้ผมเอาหัวรถไปใส่ตรงนี้แล้ว ไม่ไหวแล้ว ให้มันมีเท่าเทียมกัน ส่วนสายสีเหลืองไม่ต้องห่วงฮะ มันมีแค่3สถานี เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน ดูน่าจะปลอดภัยดีอะนะ 244 คะแนนแล้ว เฮ้ย ขอภาวนาว่าอย่า overheat นะ เล่นยากนะ เล่นนาน โอ้โห เราต้องต่อสถานี <laughs> ว้า อุโมงค์หมดแล้ว ไม่ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะดูดิ ในวันนี้คือวันศุกร์นะฮะ เราต้องรออีก2 วัน 2 วันกว่าจะได้ ถึงวันจันทร์น่ะ ถึงจะได้สัปดาห์ที่3จะได้ไหมเนี่ย <laughs> แต่โอ้โห ไม่มีทาง overheat แน่นอนบอกเลย อ้าว สายใหม่ จะได้ไหมเนี่ย สัปดาห์ที่5แล้ว อุโมงค์ครับ อุโมงค์หมดไปแล้ว จะอยู่ได้วันไหนสักเดียว โอ้โห สายสีฟ้าขึ้นอีกแล้ว ไปอยู่ตรงสี่แยกนะ ตรงนู่นนะ รับสถานีรถไฟถ้ามีความ ไม่มีทางล่าช้าอย่างแน่นอน เราจะเอายึดตัวที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดนะมิ อะไรวะเนี่ย เราต้องเอาไปไม่ได้ เอิม มันไปอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่ โอเค เราต้องย้อนกลับมาสถานีนี้ ส่วนสถานีที่น่าจะเป็นห่วงต่อมา เอาไปยานที่3เนี่ยเริ่มละแรกแกเราดีแล้วที่ว่าเราออกมา มันไม่ปลอดภัยเพราะงั้น แน่นอนนะ ข้ามสะพานครับ จะได้ไหมเนี่ย โอ้ยตรงนี้จะ overheat เดี๋ยวอย่า overheat ได้ ไม่อย่า overheat อย่า overheat ดีนะเกือบจะ overheat แล้วแต่ดี รถไฟของเรามันดีนะ วางแผนแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงอันดับที่2ต่อมาคืนนี้แหละ ไม่ใช่แล้วล่ะ เอาชุมสายแล้วกัน อ่ะอันที่น่าเป็นห่วงพิเศษคืนนี้แหละ ปึ้มจุเพิ่มครับ <laughs> ส่วนอีนี่ เข้าสู่ที่แดงฮะ เดี๋ยว เก็บเก็บเก็บ เออ อ้าว สวยงามเลย จะได้ไหมเนี่ย อ๋อจะมีเสียง เมื่อเราเห็น มันจะได้ยินตอนที่มันจะขึ้น overheat แล้วอ่ะ มันจะค่อยๆ up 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 ไป วันพฤหัสบดีแล้วก็195คะแนน มาจะได้โอ้ย จะได้ไหมเนี่ย อ้าวชิบหาย ใช้แล้วคือใช้แล้วเอาไปไม่ได้ ชิบหาย มันคือปัญหาเราต้องระบายออกให้เร็วที่สุด เร็วๆรีบระบายออกรีบมา เอ้า ไปดูมา มันจะชิบหายทั้งสองแล้วเนี่ย ไม่ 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 โอ้โห จบเกม 41 วัน ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน โอเค เรียบร้อย ไม่ จบเกม โอ้ จบแล้วครับกับด่านแรกก็โหมดลอนดอน ต่อมาจะเป็นโหมดปารีส รอดูกันเลยนะครับ ว่าจะดีหรือเปล่า รอไปในวันหน้านะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้จบแล้ว บ๊ายบายครับ